สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Product TC ช่องที่นำเสนอรีวิว และวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ยุคใหม่แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นรถยนต์แห่งอนาคตระบบขนส่งทางทหาร หรือนวัตกรรมที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การป้องกันประเทศ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2025 DP-11 หนึ่งในระบบที่กำลังสร้างกระแสในแวดวงเทคโนโลยียานยนต์และการทหารด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำยุค ความสามารถทางเทคนิคขั้นสูง และแนวคิดการออกแบบที่เน้นทั้งประสิทธิภาพและความคล่องตัว 2025 DP-11 ถูกออกแบบมา เพื่อเป็นระบบยานเกราะยุคที่ 5 ที่สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์สงครามในยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นสนามรบจริง หรือการลาดตระเวนในเขตพื้นที่ซับซ้อนตัวรถถูกพัฒนาโดยบริษัทเทคโนโลยีที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยใช้แนวคิดแบบ Modular Combat Platform ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนอาวุธ หรือระบบควบคุมได้ตามภารกิจที่ต้องการ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญของ DP-11 ที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าตัวโครงสร้างภายนอกของ DP-11 ทำจากวัสดุผสมพิเศษ ซึ่งประกอบด้วยโลหะผสมคาร์บอนไฟเบอร์ที่สามารถทนแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะระดับสูงได้ ระบบเกราะสามารถเปลี่ยนได้ตามระดับการป้องกันตั้งแต่แบบเบาเพื่อความเร็วจนถึงแบบหนักเพื่อการรบตรงแบบ Face to Face สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงแนวคิดในการสร้างยานพาหนะที่ไม่เพียงแต่รับมือกับภัยคุกคาม แต่ยังเน้นการอยู่รอดและความยืดหยุ่นในด้านขุมพลัง DP-11 ใช้ระบบ Double Engine ผสานระหว่างดีเซลเทอร์โบประสิทธิภาพสูงกับมอเตอร์ไฟฟ้าระบบคู่ซึ่งสามารถขับเคลื่อนยานให้เคลื่อนที่ในโหมดเงียบได้เมื่อใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียว ช่วยให้สามารถซุ่มเข้าใกล้เป้าหมายได้ โดยไม่ถูกตรวจจับพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ SAM 1 อาคสี Suspension ที่ปรับระดับอัตโนมัติตามภูมิประเทศทำให้มีความคล่องตัวสูงแม้ในภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยระบบภายในของ DP-11 ถือว่าทันสมัยที่สุดในกลุ่มยานพาหนะขนาดเดียวกัน โดยห้องควบคุมติดตั้งจอสัมผัสแบบ Map 1 ฟันคองดา Display ที่เชื่อมต่อข้อมูลจากเรดาร์กล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ 360 องศาระบบควบคุมใช้แยในการวิเคราะห์สถานการณ์เบื้องหน้า และคาดการณ์เส้นทางของเป้าหมาย เพื่อช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้รวดเร็ว และแม่นยำขึ้นอาวุธประจำยานหลักของ DP-11 คือปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนแบบรีโมทคอนโทรลที่สามารถหมุนได้รอบทิศทางพร้อมระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว ระบบติดตามความร้อน และเทคโนโลยียิงนำวิถีแม่นยำสูงนอกจากนี้ยังมีช่องยิงจรวดพิสัยสั้นด้านข้างพร้อมระบบป้องกันตัวเองแบบ P4 Protected System ที่สามารถทำลายกระสุนหรือขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาในรัศมีรอบยานจุดเด่นอีกอย่างของ DP-11 คือระบบสื่อสารและการเชื่อมต่อกับเครือข่าย ซึ่งถูกออกแบบให้สามารถรับส่งข้อมูลผ่านคลื่นวิทยุแบบเข้ารหัสความถี่หลากหลาย ทั้งเวเทปและการเชื่อมโยงกับดาวเทียมมีการฝังเสาอากาศอยู่ในตัวโครงรถเพื่อป้องกันการรบกวนจากอุปกรณ์รบไซเบอร์การดีไซน์ของ DP-11 ไม่เพียงเน้นแค่ด้านการรบเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความปลอดภัยของผู้ใช้งาน มีระบบฟอกอากาศในตัวสำหรับสภาพแวดล้อมที่ปนเปื้อนเคมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟไหม้ ระบบล็อกอัจฉริยะเมื่อมีการบุกรุก และระบบหนีฉุกเฉินที่สามารถดีดฝาครอบออกได้เมื่อเกิดเหตุร้ายแรงในการทดสอบสนามจริง DP-11 ผ่านการจำลองสถานการณ์ทั้งในทะเลทราย ป่าเขาเมืองร้าง และพื้นที่ลาดชันได้อย่างราบรื่น ด้วยการควบคุมที่แม่นยำ และระบบเซ็นเซอร์ที่ตอบสนองรวดเร็วทำให้สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางหรือกับระเบิดได้ในระดับสูง ผลการทดลองยังแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่สามารถทำความเร็วสูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสภาพภูมิประเทศราบ และสามารถปีนเนินที่ชันกว่า 60 องศาได้ โดยไม่สูญเสียการทรงตัว DP-11 ยังมีเวอร์ชันพิเศษที่ออกแบบสำหรับการลำเลียงผู้บังคับบัญชาระดับสูงติดตั้งระบบสื่อสารแบบเรียลไทม์กับกองบัญชาการ มีการเพิ่มระดับการป้องกันอีกหนึ่งชั้นพร้อมทั้งระบบควบคุมภายในแบบเพื่อดิจิทัลและระบบควบคุมโดรนจากระยะไกลเพื่อประเมินสถานการณ์ภายนอกโดยไม่ต้องเสี่ยงนอกจากนี้ยังมีแพลตฟอร์ม DP-11 รุ่นย่อยที่สามารถดัดแปลงเป็นยานเก็บข้อมูลยานส่งกำลังบำรุงหรือแม้แต่ฐานปล่อยแววแบบเคลื่อนที่ ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแนวคิด modular ที่ปรับเปลี่ยนและพัฒนาได้ไม่สิ้นสุดทำให้ DP-11 ไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่คือศูนย์บัญชาการขนาดย่อมในสนามรบจริงในแง่ยุทธศาสตร์ DP-11 สามารถประจำการในหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หรือใช้เป็นกำลังหลักในเขตชายแดนที่มีความเสี่ยงสูง การทำงานร่วมกับระบบอากาศยานไร้คนขับ และหน่วยสื่อสารทำให้สามารถปิดล้อมและโจมตีเป้าหมายได้จากหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีการรบแบบเดิมๆไปโดยสิ้นเชิงสิ่งสำคัญคือการผลิต DP-11 ส่วนใหญ่ดำเนินการภายในประเทศทำให้ต้นทุนต่ำลงและสามารถควบคุมคุณภาพได้ดีกว่าอาวุธนำเข้าอีกทั้งยังสร้างงานให้กับวิศวกร และช่างเทคนิคในประเทศจำนวนมาก การพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีแบบนี้คือสิ่งที่หลายประเทศกำลังมองหาและ DP-11 ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของไทยในเส้นทางนี้สุดท้ายนี้ หากคุณคิดว่าเทคโนโลยีที่เรานำเสนอในวันนี้มีประโยชน์หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณอย่าลืมกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณได้รับรู้ด้วย และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องอคดักเทสีเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆที่จะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีสุดล้ำก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคาดปาก